สวัสดีเด้อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดีครับทุกคนเด้อประเทศลาวกับน้องเฮลโลสวัสดี ครับน้องวันนี้มา จ้างคนรับยังโลกาครับพี่น้องเนาะโลกา โลกานี่มือละ เราจะต้องถามถามเบิ้ลเขาเนี่ยเนาะมื้อนี้ผมก็คือกันละ ว่าภาษาจีนกับขอขอโทษเขาไปนะครับเด้อวันนี้ <laughs> นี่ครับเนาะนี่ผมก็กระดับหน้าน้ำแน่ซอยเนี่ยแหละครับเนาะเห็นบ่เปลี่ยนมาแล้วเห็นบ่เสีย ส่งเสียเปลี่ยนมาแล้ว พี่น้องเนาะ นี่ละนู่นนี่คือส่วนอย่างครับเนาะว่าจะไปถามเปิ้นกันเนาะ เออครับน้องปะ ย่างไปเดินไปพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ ผมว่าได้กรีดยางพี่น้องเนาะนี่ ฝนก็เป็นมืดๆฝนครับพี่น้องเอ้ยนี่ อากาศมืดอีดี ครับน้อง เนี่ย งัวเจ้าครับพี่น้องเอ้ยทางหลัง งัว ไปครับเดินไป ย่างไปครับพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ รถกระจอดหลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ จ้างไม่ได้จ้างคนดำครับพี่น้องเอ้ยคือว่า รถ ว่าว่านกกาให้ครับพี่น้องเอ้ย เห็นละนกกาให้ เนี่ยนกกาให้ ทางไกลทางไกลครับว่านกกาหมอแห้ง นี่พี่น้อง นี่มีส่วนยาง นี่เห็นบ่ เหมือนบ้างครับ เขาว่าจากไรวะสิบเก้าไร่คือสิบเจ็ดไร่พี่น้องเอ้ย นี่ครับเนาะ เพชรหน้ายังมาแล้วส้มหลายคนฝนก็ตกตกมือเศร้านี่ก็ ตกดีฝนพี่น้องเอ้ยมันขึ้นนะ เนาะ น้ำก็หลาย ฝนตกมานี่ ครับเนาะ นี่แหละ เห็นหน้า เก็บไปความจำเล่าไว้กันเนาะพี่น้องเนาะ นี่คนกำลังโอกาสทั้งไกลพุ่นนะทั้งโอกาส พุ่นละก้อยไก่ พุ่นน้องเอ้ยพุ่นนะเบิ่งเอาพุ่นนะ เห็นเขาเบิ่งไกลพุ่นนะบ่เห็นสัตว์ไปเลย ส้มอากาศดีๆอ่ะนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่นะ อากาศมืดจึ๊บ อืม อืม ยังไม่แล้วยุบหลายให้อยู่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็เสร็จหนึ่งหนึ่งสอง สามสี่ ครับเนาะสี่ให้ครับเนาะ เนี่ย สี่ให้เสร็จ นี่ครับทั้งหมดแล้วพี่น้อง ยังไม่แล้วอยู่ ไปเลย ครับน้องดำผมดำคือเขาแห้งก่อน ครับน้อง ไปครับไปเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับกำลังจะ ครับกำลังดำอยู่ ดำเก่าดำกาเก่าเมื่อวานนี่ครับเนาะ ครับเนาะ
นี่แหละเครื่องเรื่องคืออย่างกับเครื่องเรื่องเลย
อ๋ออ๋อวันนี้
เอาฝาวัดเนาะ
เอาพอเย่บอกเลยวันนี้
ต้องทำ
อ๋อบอกก็ได้ถ่ายไปไหนนะเนาะ นี่ละ
เราบอกพนักงาน
ตัวเฒ่าโลก นี่
ได้
ว่าแผง
<laughs> ถ่ายไว้สิละเก็บความจำไว้
อืม เก็บความจำไว้เนาะวิทย์เนาะ
ครับ
อืม
<laughs> ดาวน้ำกันวันนี้นะยังมาแล้วอยู่จ้างไม่ได้เท่าใดแม่
ละห้าร้อย
จ้างมือละห้าร้อยกัน
<laughs> ทางอยู่ที่เด้อทางมันทวัดนี่ละ
อืม
ทวัดตำบลพปทุมวาปีอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครครับ
อืม
นี่ละ อยู่ใกล้ๆครับ นี่ละใกล้ตีนภูเขานี่ละ บ้านใดบ้านใดก็ อยู่หนองคายคนติดตาม
บ้านใดบ้านใดก็มากัน
ครับ
มวนได้ฉัน
ครับ อายุเท่าไหร่เดือนสู้นี่ พอเจ็ดสิบบ่นี่เจ็ดร้อยบ่
อืม
ถามนะครับเจ็ดร้อยมันบ่
อืม
โอ้ได้เงินกระเท่าก็ดีแล้วเนาะ <laughs> ยังแข็งแรงอยู่ เหตุงาน
เป็นงานยังแข็งแรงอยู่เนาะ
ครับ มีลูกมีหลานกับว่าเบิ่งเอาเด้อนี่
อืม
ใส่ตลอดชีวิตผลแล้วได้ทุกๆนี่ สองปีสามปีก็บ่เบิด คือกันละคนเฮามันซื้อมือโลเซียวมันหลายเนาะ
อืม
คนเก่าหายากคนใหม่กัดแทนมันมันจะว่าเนาะ
อืม
มันคือกัน นี่แหละจำชื่อไว้เพิ่นก็จังเฮ็ดให้
ไก่ว่ามากมันขึ้นอยู่ หัวไฟขาวผมว่าหัวสายก็ว่า
โอ้ยกับบักนี่ล่ะ
วันนี้เราก็ค่อยดำไปดำไปแถวเป็นแถวไปตรงนี้
ก็ผมมาใส่
ผู้อื่นเขาบ่เข้ามาบ่
ครับนี่ แถวยาวๆครับ
รู้ว่าเฮาไปแล้วเขาเนาะ
บางคนกัน
อืม
ยังมาแล้วพี่น้องเนาะทางไกลทางไกล
จอดเบิ่งบ่เฮาคือกัน
อืม
นี่
มันบ่ฟังเสียงบ่เฮาคือกันเพราะว่าเห็นมันขุดเฮ็ดอย่างนี้ไง
คนนะทางไกล
อืม
นี่
นี่ได้เข้าคุกว่าของเรียกแดงว่าเป็น
นี่ไงเราอยู่นี่ อืม
ของของเป็นอยู่ตัวใหญ่เนาะ
อืม
แดงมันอยากเข้าช่วงเฝ้าอยู่กันแดงว่า
นี่ละบ้านนอกมันเฮียนสัตว์รับจ้างไหมมาเรารับจ้างก็มาได้ครับพุ่นยาวยาว
บ่เอาเข้าดอก
นะฟ้ามืดมืดที่ดีพี่น้องเงินพุ่นนะ
ได้ใจ
เดี๋ยวมาอีกรอบ
เขาเขาร่วมยังได้
รอบสองแล้วนี่ฝนซื้อนี่ครับเนาะ
อีก มาไงเนาะ
ไปครับไปเบิ่งเขา
อ้าว
ลกกาก่อนพี่น้องเนาะ
มาละเขาได้
ยังไปเบิ่งลกกาเขาก่อนเขาแล้วยังวะ
ว่าจะได้
เขาได้จักสามร้อยมัดบ่ เนาะครับเนาะ อ่ะเอาย่างไปก่อนย่างกันไปย่างไปพี่น้องนี่ นี่ละ เดี๋ยวไปพบจำเราไว้ เขาต้องรู้จักไว้ ลูกหลานคือกัน เอาไว้น้ำเขามีความไว้ลูก มีลูกมีหลานเขาก็มีรายชื่อนามสกุลเขาหลาย ครับเนาะ เพราะเขามันก็ว่าแน่คือกันเพราะเนาะ ผลมาก จ้างคนเราหกกาครับพี่น้องเอ้ยวันละสิบบาท จ้างคนเป็นหลายแล้ว ค่าลงทุน TikTok นี่ครับเราเฟซบุ๊กนี่ ไปได้กับมาเลยฮะรับจ้างนี่แหละยูทูบบ่ได้ไปได้ครับพี่น้องยูทูบนี่ก็ไว้เก็บไว้ ยังมาหามกาอยู่ ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันถึงมาถึงอยู่ใจเย็น นี่ครับผมนำมาถึงนี่พี่น้องพี่น้อง <laughs> อืม โลเซียวโซเชียลหลายครับพี่น้องเนาะ นี่นะ นี่นะอากาศมันก็ถึงดีพี่น้องบ่แดดดอก เอาบางคืมฝน ครับเช้านี่ นกกาเลย เขาก็จ้างเขา ยังหลายพี่น้องคนน่ะเพิ่งเขา อ่านี่แหละ แต่นกกาเขายังหลายอยู่พี่น้องคนน่ะ บ่เป็นน้อยเด้ ด้วยสามร้อยมัดคักคักแล้วนี่ นี่ อืม ครับเนาะ ค่อยดำไป ค่อยลงไป โลโซเชียลหลายๆครับพี่น้อง ส่วน นี่ <laughs> นี่ละกล้องสั้นแล้ววันนี้ อืม
หมวดแล้วหมวดแล้ว
อืม นี่ โอ้ยฮ้อนครับพุด
แล้วเป็นยังขอเป็นไอ้ตำรวจไหม ตำรวจเราตัวปันเลย
อืม อะไรอะมาทักทายแม่ วันนี้ว่ามาไก่เด้อ เอาวันนี้ออกก่อนนะเว้ย ฮะ
นี่ลกก้าเด้อหมด
ครับ
มาเด้อพี่น้องหลายเว้ยลกก้าจ้างลกก้าวัดมันละเจ็ดบาท
ทางทางใต้เขาเนี่ยพี่โอ้ยมาทางใต้พี่น้องเขาพี่ ต้องมันตกตรง
เลยครับโลกาซอยผมแน่
มาเด้อมาเด้อ
อืม
มาเด้อมื้อนี้ไม่ได้รุ่นลกก้า
นกกามาบัตรอะไรมานี่
มาละเจ็ดบาท
เจ็ดบาทโอ้ มันคือเย็นว่าสิบบาทวะ
ฮะ
<laughs> จะก็ต้องถามเนาะ
สิบบาทบ่ได้มันคนหลายมันจะไม่รุ่นลก
ครับ
ถ้าผู้สาวมาลกเนี่ยให้สิบบาท อันนี้มันไม่รุ่นนะเลยให้เขาเจ็ดบาทไม่รุ่นหลาย
ครับ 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 มีคนแข็งแรง
ขอแข็งแรง
อืม
ผู้สาวเนี่ยให้สิบบาท
น้ำก็เป้งบ้าปะตกเสร็จน้ำเนี่ยโอ้
อืม อืม
กระโลกยากเลยเดี๋ยวไปคิดตุกไปเลยเปะปะไปเลยพุ่นนะ
อ้าววันนี้เอา เดี๋ยวทายก่อนจะข้าวกันนี่โดนก่อน ส่งในงานตัว
อืม
<laughs> คือว่าเขาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกินตามผมมันมาเบิ่งว่าขึ้นนี่
อืม
เดี๋ยวเบิ่งเนาะ
ว่าว่าลืมเบิ่งเอาเมื่อย
โอ้มันเบื่อนะ
ไว้วันเราได้สิเบิ่งมันที่อยู่
ย้อนหลังมันบ่
ด้านหลังอยู่
ติดตามอยู่ครับติดตามอยู่ครับ
นั่นน่ะ
ปวด
ผมติดตามอยู่ครับ
ปวด
ไทยเซปักษา
<laughs>
ติดตามไอ้รถดำ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี มาจากไหน
ซีมาจากสายทองครับ
โอ้โห ซื้อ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 ยูทูบหน่อย
กดกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์
อืม
คุณ
ตัว
ไปละ
โอ้ได้หลายน้ำมัดน้องวันนี้
อืมให้ชีวิต
เนี่ยแต่ว่าเอากะเอามาหามกะ ยังก็ล้อกันเนี่ยแล้ว
เออเบียกมาให้
อืม
แยกที่มันนับก้าเป็นใส่ตา
อืมนับไปรถนับเอารถ
อืม
บ่พอเต้
นับเอาเลย
พอแล้ว
อืม
มาพ่อมาเลย
จังหน่อยเขานับเอาละ
เขาก็ต้องเบียกให้ให้บ่คิดหาไปใจ
อืม
อืม
ตาพูดน้ำเอาใส่ตานี่จะหา
อืมเอาห้อยแสงได้สามสิบมัดเอาไปก่อนอืม
โอ้ โอ้ตัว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 เอาเบิ้งกล้องสู้นะ
โอ้ย
นั่นแหละ หยิบไปไปอีกบ่บ่แสดงมันบ่เนี่ยนั่นแล้ว โอ้ยบ่เผลอเลยนะคุณว่า
มัดประจัน ห้าบาทตอกนะ
มาเป็นเจ้าไอ้
ตอกควายนึกตอกเจ้า
เอาเบิ่งกล้องเด้อเบิ่งกล้องหุ่นหนามาหัวหน้าเออก็ชี้เราวันนี้บ่ต้องหุ่นมาไกลหลาย
บอกใคร
อ่าทำการจ้างคนอีกหน่อย
โอ้
ผู้ใหญ่นำ
แบบไรก็คิดว่ามันใหญ่ห่างก็เอา
ผู้ใหญ่ผู้เล็กผู้น้อย
ยังอ่ะ
ถึงได้ไอ้อาทิตย์บินเขา
กระป๋องแบ่งออกมาเป็นเสียง แข็งกันนะวะ
โอ้นี่ไม่เราไม่ไล่ไป
ได้
เอาอย่าไปแก่เด็กมันอะไรน่ะ
ถูก
เด้เดี๋ยวตุ่มหนึ่ง ใส่ใส่หาสิบมัดนับให้ดู
น้องใหม่ไร
เดี๋ยวใส่จะหาสิบมัดต้น
นับไปรถนับไปเพื่อนรถของเราไม่ไปจักแล้ว
ต่อไปมันเจ้า
มันของค่อยเลยเพื่อนเนี่ยมัดเลยมันของค่อยมันจะได้ห้าสิบมัดอยู่ดอกได้ของเขา
จะมาของเจ้าไปใส่ก้อนของใส่ของไข่
คนน่ะ เลี้ยงผึ่งกามัด
ไว้ก้อนของน้อยพวกนะ
เต็มที่ ลงง่ายปะ
ก็มันได้จะส่งสิ
โอ้
ก็มันได้จะส่งสิ
สวัสดีครับ
<laughs>
ลูกก้ากันครับ
มามามาลูก้าลูก้า
ของไข่ละเยอะเสียงมา
คุณอ่ะ
ลูก้าลูก้า
จ้องไกลเลยวันนี้
คอมเมนต์หน่อยครับคนดูทางบ้านอยู่ไหนกันเอ่ยคอมเมนต์หน่อยครับ
นับโลดนับโลด
กดใส่เอ้ย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เอาไปรวดจำได้แล้วล่ะ
ช่วง
ได้แล้ว
ชื่อว่า
จำได้แล้ว
จำได้ปะ <laughs> บ่กล้ามือ
ยักษ์จ้องยัง
<laughs> ทิมไปรุ่น
ประวิทย์ Channel ประวิทย์ Channel
ชื่อว่าพิวิทย์แล้ว <laughs> ให้มิสเนล เออเนี่ยละ
เอาใส่บางเล็กน้อยเพิ่นก็ใส่รถ
ประมาณคู่บาวิทย์
ฮะ
เอาของเล็กน้อยไปจะได้เอ้ยเอาบางนี่เก้ามัด
เปลี่ยนแล้ว
เอาไปเอาไปเอา
เดี๋ยวลูกก็จะมันวางวางแบ่งใจก็ได้
เอาเลยเก้ามัด บักบักโป้งจำไว้เด้อของมึงเด้อเก้ามัดเด้อ เออข่อยมัดให้เล็กน้อยเล็กน้อยเอาไปรถเก้ามัดเออเอาไปลงเขา พอสิไล่เองดอกนะไล่ไปรถเจ้าหาที่บ้านนะ อืมแล้วตัวนี้เอาไว้ก็ข่อยมัดให้เขามันนับพันได้
สามเอ็ดสามสองสามสามสี่
วัดแต่หลายอยู่เนาะ
โทษ
เต็มที่เลย
เอารถไล่เอารถนับเอารถ
ไม่ได้ เอายี่บาทค่อยไป
ห้า
ไปนั่งจะเข้ากันดิ ปวดเอววะ เมื่อยละ
เป็นเด็ก
อากาศดีมัน เอาไปสุดๆเลยวันนี้ สุดขีด
คิวรถ
<laughs>
อันนี้ใช้ได้ปะ
ได้ได้เอารถเขานับเขาตั้งไปหน่อยเขาตั้งเอาไปเลยอืมเอาไปเลย
ห้าสิบพอดี ห้าสิบจ้า
เออเอาไปรถ
เอาไปยายตาหน่อยนะ
เอาหกสิบสองเลยเนาะนี่แหละ
เออสิบสองจำไว้เด้อนั่นน่ะจำไว้ก้อนไผ่จำไว้เด้อ
ทำไมทำไมเด้อ
เพื่อจำไผ่ของมันเด้อที่ไงเรียบัตรไว้น่ะเอาไปรถ กูจับของเจ้าของไว้กูไม่จับน้ำแรกกูจังเลยเอาบัตรนี้ กูจัง เดี๋ยวพวกเสื้อกันจะเอาเสื้อเดียวรถ เอากูจะส่งมาละสองบาทกูจะได้เอาเป็นละสี่บาทบาทนี่
นี่
ห้ามัดเฮ้ย
ว่าละคนที่บ้าน
สี่มัด
เอาเขียวเขียว
โอ้แดดร้อนพี่น้อง
สี่มัด
โอ้ย
เดียดมาแล้วเดียดมาแล้วนี่วะเดียด
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เดียดมืดมืดมากมากนี่แหละ
ของพวกก็จำไปเอา
โอ้ยฮ้อน
ก็ลกไปดูพี่น้องกันลกไปลกมาอยู่คนคนละ
อ้ากระดำ
อยากมีเงินก็จ้างเอาจ้างให้
มา
พอได้อยากให้กิน ซื้อกิน
แต่ว่าสองร้อย ฮะสองร้อยห้า
เงินกับข้า เงินกับคนก็ต้องมีเงินกับ
ก็เบิดมาเจ้า
แล้ว
ตัว
แล้ว
ถ้าไม่มีเงินกับคนก็ไม่มีก็ไม่มีกินใช่ไหม
ที่เหลือก็ สองร้อยห้าสิบ แต่ว่าก็สิเอาไว้ตายอยู่เพราะว่าเอาไว้ถ้าถาม
เออ ตาเอาไว้น้ำ เอาไว้ที่ตา
บาทนี้
ว่าอะไรจะน้ำ
ไปลงเจ้าลงฮอดนั่นเรียบร้อยแล้วมันบ่
มันก็ คอย พักชมแห้งเศร้าเหนื่อย
ไปสิมาเอากับปล่อยเอา
เออตา
เมื่อยครับเนาะ
อืมคอยก็จะเอาอยู่ไม่รวดเอาไปใส่ให้นะ แต่ว่าใส่อย่างเดียวโอ้
เสียงควัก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 คนลุก เสียงควัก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 
จงไว้แก่
ต้องต้องไปแก่นึงเออ
มัน ฟังเสียงกึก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 
อาจจะ ลบตา
ลกง่ายเนี่ยลกง่าย
เออ
เออเออ เออแล้วแต่
เรื่องเขาว่าได้ใส่กระสาน
ตก
ลกขายพร้อม
โซ่เลยเลย
เอาลกไปเพิ่นนั่นน่ะ
เอาไปตอนเนาะ
เดี๋ยวข่อยสิไปคันเหลือข่อยสิประกาศขายเอง
แต่เย็นอยู่อ่ะนี่ส้มนี่มันลุกเนาะ เอาแล้ว <laughs> อากาศร่มวันนี้เนี่ยปุ๊บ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 อยู่นี่
บ่
บอกว่าร่มมันเข่าโทรศัพท์มันต้องถาม
หิวไปเขาบ่กินข้าวบ่
มัดแล้วก็เลยยังค่อยเอาไปตำหุ่ง
แต่มันเดี๋ยวไม่รวด
ไปไส
อ่าเศร้ามีแห้งพักก็ได้
ไปแดด
เดี๋ยว
นก ค่อยเป็นค่อยไปละ
กาข้าวอ่อนเอาไว้ทนบ่ได้บ่มีน้ำมันบ่มีน้ำนิดหน่อยลกอันนั้นไม่ฟาดเป็ดฟาดน้ำบ่มี
แล้วก็ไล่ข้ากับมาดำเจ้ามือนี่บานเนี่ย
มันใส่น้ำมาบ่ได้เห็นบ่
อ้าว
ไล่
เบิ่งพระเอกเจ้าแล้วนะ <laughs> พระเอกตัวจริง <laughs> อ้าวเบิ่ง
จริงว่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อลกกาเด้อ มื้อนี้บ่ได้ลก มัดให้เล็กน้อยเขา
ครับ
มือเป็นวัดแล้วเด้อนี่
วัดวันนี่ยังไงวันนี้ฝนตกกันเนาะ
ว่านกับฝนตก แจ้งฝนดำหน้า มื้อนี้มัดก้ามือเป็นหวัด
มื้อนี้ถ้าแก้วมายืนซ่อมมึงอีหยัง
เพิ่นมายิ้มไปเปื่อยแล้ว
มานี่ละ
เออเพิ่นว่าโอ้ดำหน้าเด้อเนาะลูกน้องเพิ่นว่าว่า
มานี่ละ
มานี่ย่องลูกเจ้าโอ้ดำหน้าเก่งดำหน้าเก่งเร็วๆเพิ่นว่าว่าโอ้ยก็เก่งแล้วสะดอก
เหลือแต่ซุ่มนี้ขึ้นน่ะกระดำขึ้นมาล่ะ
เออ กล้าเลยเนาะกล้าเลยเนาะเพิ่นว่าเออ ว้ายมันก็เลยละเฮียสะดอก นั่นแหละย่านแต่มีพอนาอะไรสะดอกเป็นไดบาดนี้วะ เมื่อวานคือมีมึงย่างมามาน้อง แต่แต่ย่างมาแนวนี้ก็ยังสิตกกันแทนหน้าล่ะเพิ่นยังว่าอยู่ อันใหญ่สวมน่ะข้างขี้โกะขี้โก้ยอยู่เพิ่นว่ายังมาอยู่เนาะซั่นดอก รู้จักอยู่
มาเบิ่งเด้อ
อืม
อยากมาฟังเพิ่นก็อยากมาเบิ่ง
อืมอยากมาเบิ่ง
ว่าล่ะผู้เฒ่าน่ะ
อืม
อยากมาเบิ่งไร่เบิ่งนา
มันสักกินรถ
ตอนสูงหลายก็
อืม
หัก
ขาดอะไร
มันล่มมันล่ม
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเจ็บเอวเจ็บเอว
มันล่มมันเลยหัก
อืมอืมเจ็บเอวเจ็บเอว
อันใด
เออ
อันใดฮักเลยนี่
เขา
ว้ายลมแดดมือวานนี่
เออมันล่มมันหัก
เข้าป่าสูงสิ
ปล่อยนั่นเดี๋ยวแดดเด้อเดี๋ยวแดดเด้อกล้าก็แดดเท่าใดแห้งสิติดสิแดดแปดว่า
แห้งเหี่ยวไอ้ติกล้าอ่อนทำนะ กล้าอ่อนกล้าแข็ง
เป็นคนคน
โอ้ยโอ้ยมื้อนี้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เอ้ยส่งหมวกมาเด้อบัดนี้
<laughs> มาถึง
หมวกว่านนะเอาเสื้อกันฝนมา
เกือบมุดนะ น้ำกันฝน
เออมื้อนี้เอาหมวก หมวกใบใหญ่นั่น จะได้คุกคือประเทศลาวนะมาใส่นะ
<laughs>
อืม
ก็มันว่าอ้อหมอกันนอกบ่
กันนอกเบา ข่อยบ่เป็นนักเลง
<laughs> มวยไม่รุ่น
มาเป็นวัยรุ่น เอาหมวกกันเอาคกคือ
ครับ
ประเทศลาวติดยีนนั่น เอามาใส่ ฝนตกกับว่าเปียกกันนะ
ครับ กล้าเขียวใสดีเนาะ
อืม สิโดดมาใส่ พวกฝรั่งกำลังโดดมาใส่
มันนั่งมันเว้ายากน้ำขามหนีเลยนะ
ฝรั่งเว้ายากบอกอย่ามาอย่ามายังสิโดดมาใส่อยู่
ผู้เดียวแท้
ฝรั่งนี่ละ มาใส่ เรื่องแล้ว
นั่งหัว
เนี่ย ปีไม่เห็นที่จะมาเบิ่งเอง มานั่งเบิ่งเนาะกำลังมาฮอดละ ปียังเบิ่ง ว้าย
คนกับเมืองหลายคนด้วยบ้านผมมากับมีเมืองคือกันแหละ คนติดตามก็มี
บ่ เขาติดตามบ่
ครับ ไอ้ด้าเนี่ยเนี่ยเคียวนะ
อ๋อ มันออกจากอันนั้นเหรอบ่
ไอ้ด้าออกแล้ว ครับว่าเมื่อบ้านมาเฮ็ดนั่นเฮ็ด ยาง
อ๋อแต่ออกได้หยังฮะ
เห็นในคลิปในใน
ได้เงินเดือนดีได้อล่ะ
ถ่าย ไว้อยู่
อันโรงงาน โรงงานโตโยต้าแหม
โตโยต้า
โอ้จานจีกันนักเทน่าแต่ว่า
เป็นหน้าครับพนนี่จ้างแล้วดีๆ
จานจีนักเทน่าเลยเว้ยหัวหน้ากู
ที่สุดแล้วไปแล้วมันต้องมี มีเงินมีกินได้อยากกินเธอทุกคนแล้วเส้นไปก่อน <laughs> เส้นไหนวะนี่เส้นโอ้
อ่า
เส้นไหนวะนี่โลกานี่ <laughs> <laughs> ยันบ่มีเงิน <laughs> ลกกา บ่บอกทิมนี่ไปซื้อ <laughs> เว้าหยอกครับ <laughs> หายแท้ได้จริงแล้ว
เอฟ ซี เส้นได้
<laughs> เส้นไหนวะ
เอฟ ซี เส้นได้
<laughs>
เอฟ ซี ไปสนับสนุนลาบงัวจักพันบ่สู้ลูกน้องกันเถอะวะ
ครับ <laughs> อืม แล้ว เฮ็ดไป
มันให้ เอฟ ซี ประเทศลาวเพิ่นนะเขาส่งฮอดเงินไปซื้องัวขากันกิน
ครับ ครับงานแต่งอันนี้แม่นบ่
เออ ดีๆเด้เขา
งานแต่งนี่เขาเอิ้น
ส่งไปเขาซื้องัวไปนี่กินเลย
เขาว่าจะอะไรวะ
ที่เรา
อัน เงินล้านแม่นบ่จั่งใด ล้านแต่งงานแพงก็แพงเด้อแต่ง
อืม
ทางเราทางลาวมันถูกอยู่เนาะจะว่าเนาะ
อืม
ทางไทยนี่ก็จะเท่าใด
งัวลาวก็นี่ละที่หาหาวพัน
ครับ
เดี๋ยวนี้เงินลาวบ่มีคุณค่า
เออ แสนกีบคือเงินร้อยกว่าบาทเฮา
ครับ
เงินร้อยเงินร้อยเฮาเนี่ยเป็นเงิน เป็นเงินประเทศลาวเขานั่น
ประเทศ ประเทศลาวนั่นมันใช้เงินเฮาเด้อมันบ่
แม่นเขาใช้เงินเฮา
มันบ่มักใช้เด้อเงินประเทศ
เขามักใช้เงินบาท ประเทศลาว
ประเทศลาวประเทศพม่าประเทศ
อืม
เขมร
อืมเขามักใช้เงินบาท
มันมักใช้เงินบาท
แม่น แต่ว่าประเทศลาวบางบ่อน อันนั้นเขาเจ้าบ่เจริญเนาะก็เขาบ่จักเงินบาทบ่เด้ บ่จักเงินบาทเลย
คือฟาดแห้งแท้ จิกใส่ ปานนั้นบ่เจ้าเอ้ย
อ้าวพงบ่อยากเข้ากล้องเลยพง <laughs> ถอยหนีเลย
ตามีฮีบ่
<laughs> ปวด
ตามีฮีมันก็เลยบ่กล้าเข้ากล้องบ่
<laughs> คนบ่อยาก เพียพาย เพียพายยังเพ้อแล้ว
เอาเจ้าพวกมาออกกล้องรู้หามี เอฟ ซี ส่ง สาวทองใบมาให้
<laughs> ให้ไป
อืม อืม มึงโลกคนอย่าทายไปเด้อตอกยาเขาห้าม
ครับ
เห็นว่าประเทศลาวเขาจะบ่ให้ไทยอันพวกพวกสูบยานะ
โอ้เล่าเล่าเห็นเล่าอยู่
เออบางฮีดบางฮีดเขา
บังกันบังฮิตนะ
บางฮีด เออบางฮีด บางนี่นะคือฮันคืออันนี้ละแบบนี้แหละเขาบางฮีด
บางที
เออ
มามาบอกแดดมาเล่าเนาะ
เอาประเทศลาวบางฮีดเลย แล้วเขาใส่อันเอายาสูบใส่อันน้ำตาล อันน้ำอ้อย เราสิคั่นใส่น้ำอ้อยในยาสูบเฮาเนี่ย เขาคั่นใส่น้ำอ้อยมียิ่งกระสูบนั่นไม่ล้วนมันหอมหวานน้ำหอมนะ ก็ติดวัดบ้านวัดอันไหน เขาอันนี้เขาก็ตูเขาอย่างหลัก
โอ้ยเนาะ
เปิดมียิ่งไม่ยิ่งติดกับผู้ชายนะ
บ่
อืม เฮ็ด
จักแล้วบ่รู้เรื่องของเขาเด้
เฮ็ดเฮ็ดกับเขาก็สูบให้ นั่งคุยกันกับมาสูบ ออกเดียวได้สูบออกพวกสี่คนก่อนน่ะ
โอ้ย
เดใส่นั่นเดใส่วันนี้สูบน่ะ เขาจะไปเฮ็ดที่ท่องเที่ยวอันนี้ประเทศลาวเขาไปเบิ่ง เขาเขาถือเขาหิ้ว เขาก็สูบ
อืม <laughs> ว่าความเศร้าอีกนิดว่า นี่ครับเนาะมันนี้เอา เอากวางมาเลยมันนี้ให้ หมดละ เต็มเลยมันนี้ สุดยอด จัดหนักจัดเต็ม ละ จ้างคนจ้างดี ได้ยินเสียงไก่ก็ได้ยินแล้ว โดยมีโทรศัพท์ปรับเสียงหมักแห้งๆเลย บางคนก็ถ่ายคลิปแบบเอาธรรมดาไม่เฮ็ดอัน มันลงอันเสียงมันเบานะเห็นบ่ เขาต้องเฮ็ดปรับเสียง แห้งๆ อ่าวันนี้ ไปเบิ่งครับ
เออแตกมัดให้มึงหน่อยคนพูดถึงว่าผมพูดว่าที่ไหนเนาะที่เงา เอ้ยแตกมัดหมด ได้สามมัดแล้ว หมดตรงได้ เก้ามัด
ลกให้มื้อละเจ็ดบาท
เอาออกไปของมันเด้อเด้อ
แล้วคนจ้างให้
ไล่เสื้อกัน
ช่วยกันไป
สองไล่เสื้อกันเออพวกกันจับไว้ของมือสิบสองแล้วตอนนั้นไล่เสื้อกัน
คนละมือ
เออจะขึ้นกับที่ไล่เสื้อกัน มันไล่ไล่ร่วมกันจังไล่ร่วมกันว่าเป็นเครื่องมัดไล่
หลอดยาวพี่น้องนี่พุ่นน่ะกามือใหญ่ๆเลย
เพื่อไม่เงินใจเงิน เอาเงินที่เราไปปันกันไป
ตานี่ยาวใหญ่พุ่นน่ะไปฮอดพุ่นน่ะ เขาลกกะดำหน้าอยู่
ไปบุญ
ดำท่า
เดี๋ยวไปรวดมัดอันนี้ก่อนให้รอด
ดำท่าไว้ท่า
เขา ตามหุ้งเจ้าน่ะ
ทำมาแล้วยาวๆพุ่นพี่น้องเนาะเอา
เจ้า
มันไหลมาบ่
น้ำเขาคล้องเด้
เออมัน มันสูง เออมันสูง เขาเปิดอยู่แล้วว่าแม่นเขาบ่เปิดเด้
เปิดอยู่ตันมันมากมากบ่ได้
เขาสามารถ
อืม อ่ะคลิปนี้เด้อฝากกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจ กำลังใจละลายด้วยวันนี้เบิดเวลาวันนี้ก็เอาให้ความสุขสุขภาพแข็งแรง อายุวันโนพลัง
โอ้ยช่องนี้เอาเลยช่องนี้ก่อนจบคลิปอายุวันโน กูลาเลยเนี่ยนี่ละ
ว่าอยู่กัน
จบคลิปได้อายุวันโนเนาะ
ชุลังพลังอ่ามีมีแต่สิ่งดีเข้ามา อ๋อ
โกนหัวด้วยมือเด้อ
สาธุ
เอายั่วยอกครับมันยั่วยอก
ทางพลัง
จบคลิปอายุวันโนเนาะกูเงินอะไร
ขอให้รวยขอให้รวย
โอ้ ครับเรื่อยๆตลอด
ง่าย
นอนตื่นไก่ในกันแสน
สาม ห้า
เงินตื่นสายบ่ได้เงินหน่อย
นอนตื่นสายเสียไปเลยกันเขา
อ่าอ่าให้ฟ้อนน้ำกันทุกคนไป ให้ให้ให้ฟ้อนให้ฟ้อนไป
ผู้ใดเมื่อคลิปคลิปนี้ก็เห็นสุขดีเด้อพี่น้องเด้อ โชคไม่รุ่น เขาโลกา
บอกลูกบอกหลานไปทาโรด
เบิ่งเอาบอกลูกหลานไว้ติดใจวัยรุ่นบ้านนี้มาโลดเด้อ เขารู้จักโลกาได้
นกกล้าหาเงิน
เออ
มาหากินก็ได้กินแล้ว
อืม
เลี้ยงเจ้าของได้ก็กินก็ได้กินแล้ว บ่แม่นนอนกินซื่อๆบ่ได้กินแล้ว
ไปผู้ใดมีลูกมีหลานครับ มาเบิ่งเด้อบ้านสาวไผมีก็ได้
ตาลีตาเขียวเบิ่งเลย
อืมมาเบิ่งนี่
ไปกึมนี่แหละ
โอเคโอเคโอเค อ่ะ บายบายสวัสดีครับ